ที่มาอัดเกมแกรนนี่คือตอนที่3ของ อีเวนต์ครบรอบ 11 ปีแม่งไม่มาสักที เอาเป็นว่าคลิปนี้จะไปรวมกับพวก เน็ตกากจนทำ content หลักไม่ไหวก็แล้วกัน ผมไม่เคยเล่นภาคนี้จบได้เลยนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าวิธีจบมันทำยังไงนะ น่าเสียดายที่เราเอาประแจไปทิ่ม ยายกับลุงไม่ได้ โคตรแย่ <coughs> ในนี้มีอะไรหนอ ไม่มีหาอะไรทั้งนั้น ว้ายอย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู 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 ชิบหายละ ชิบหาย ชิบหาย อุ้ย กุญแจอะไรวะเนี่ย เวพอนคี กูต้องใช้ที่ไหนฟะเนี่ย <coughs> โอ้โห ดีไซน์กุญแจโคตรแปลกเลย <coughs> แอบตามยายอยู่นะจ๊ะ แต่ยายไม่รู้บ้างเลย อย่านะ โอเค ยายน่าจะมาละ ดูสิ <coughs> ยายจะเห็นเราจากในนี้ไหม ไม่เห็นใช่ไหมยาย ไม่เห็นใช่ไหม <laughs> เฮ้อ มันว่ายายจะรู้นะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจ อุ้ย ดีนะยังไม่ออก <coughs> เดินตามลุงไป เดินตามลุงไป เหมือนว่าลุงจะไปนอน ใช่แล้ว เฮ้ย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 โคตรแย่เลย อะฮิฮูฮิฮูหาผมไม่เจอหรอกยาย อย่ามาใกล้ผม ผมกลัว กลัวแล้วครับยาย <coughs> ตามไม่ทันหรอก <laughs> อันนั้นอะไรวะน่ะ มันจะเป็นไม้อะไรสักอย่าง อ้อ ไม้จริงด้วย ไม่ไง บ้าจริง <coughs> จะยิงเปล่าวะเนี่ย เอ้ย ไม่ไง ไม่มีใครอยู่ในทั้งนั้น <coughs> อย่าจำสแกร์นะยาย บ้าจริง <coughs>
You want to play hide and seek?
ไม่เล่นด้วยโว้ย ไม่มีอะไรเลย ไม่ เอ้ย อีผี แม่งเลย <coughs> โดนดัก โดนดัก ไอ้บ้า <coughs> แม่งเลย อ่าฮ่าเฮือ <laughs> 4 วันไม่คืบหน้าหาอะไรเลย อย่าให้กูขโมยปืนมึงได้นะลุง อย่าให้กูได้ปืนมึงนะลุง อย่าให้กูได้ปืนมึง ไอ้แก แม่งเลย กูตาย ไม่เอ้ย ฮ่าฮ่า <coughs> ดูซิว่าฉันจะตายแบบไหน โอเค ช่างแม่งเรื่องขโมยปืน ล้อเล่น กูยังวนเวียนอยู่ทางนี้ กูตาย ไอ้บ้าเอ้ย <coughs> ทำยังไงวะ อะไรลุง ตายหาไม่เสียดายรถไหนละลุง เสียดายรถบ้างก็ดีนะ หรือว่าตัวไม่ซื้อแต่ขโมยใครมาก็ไม่รู้ ใช่ไหมลุง